เฮ้ยอยากมีเมียจังเว้ยแต่ไม่มีเงินเลย อยากรวยเหลือเกิน เอ๊ะต้นไม้เยอะแบบนี้กูรวยแน่เลยว่ะ พี่สุเทพครับเพราะอะไรถึงต้องปลูกส้มพันธุ์พวกนี้ครับ
มันปลูกยาก
มันยากยังไง
เอ้ามันยากคือมันโตยากโตช้าหลายหลายคนปลูกแล้วตาย
ครับแล้วมันแตกต่างจากของตลาดทั่วไปยังไงครับ
มันสวยทั้งใบทั้งต้น ผลก็สวยกว่า อันนี้เลยคือความแตกต่างมีจุดเด่นมากกว่า
ในสวนของพี่สุเทพเนี่ยมีส้มกี่ชนิดครับ
มากกว่าห้าชนิด
ครับ
ส้มโกดากอนเจดดากอนฮันนี่ซีดเด็ดอ่าออลิส
แล้วแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันมีความพิเศษของมันยังไง
อ่ะถ้าพูดถึงโกดากอนนี่นะก็คือใบด่างผลด่าง
ครับ
แล้วก็ทรงสวย รสหอมหวานนะโดยเฉพาะดอกนะหอมมากๆถ้ามาที่เจดดากอนแหม
อืม ชื่ออลังการมากนะครับ
เออมันมีใบด่าง และใบด่างเนี่ยมันพิเศษกว่าทั่วๆไป
ยังไง
มันมีใบด่างเขียวอ่อนอยู่ข้างใน
ครับ
และมันมีผลเขียวและที่สำคัญคือมันมี สีด่างอยู่บนใบและก็อยู่บนผลผสมอยู่ในต้นเดียวกันด้วย
ครับผม
เรียกว่า
ชื่อแต่ละชื่อเนี่ยมันเพราะมากเลยนะครับมันมีที่มาที่ไปยังไงอะ
อ๋อแน่นอน ชื่อสำคัญมาก
ครับ
พืชชื่อก็สำคัญ ชื่อต้องเป็นมงคล มังกรทองเนี่ยใบมันมีสีทองแซม แล้วก็ใส่ชื่อมังกรทองลงไป
ครับ
มังกรหยกมันมีสีเขียวอ่อน แซมอยู่ในสีเขียวเข้ม เราก็เลยเรียกว่ามังกรหยก บริโภคไปเนี่ยโอ้ฉันกินส้มมังกรหยก
รู้สึกสดชื่น
ผู้บริโภคมีความสุข
มีความสุข
ผู้ปลูกร่ำรวยมังกรทองคือต้องมีใบ
ปลูกก็ร่ำรวย
สีเหลืองทอง
อืม
อยู่ที่บนใบ
ครับ
และอยู่ที่ขอบขอบเป็นหลักและผลเป็นไง มีลาย สีทองพื้นสีทองอยู่ที่ลูกออลิสออลิสแปลว่า มหาเศรษฐี
อืมส้มไร้เมล็ดสองชนิดเนี่ยมันต่างกันยังไง
ฮันนี่ซีดเล็ตเนี่ย มีหูใบอยู่ด้วย
อืมอันนี้เรียกหูใบ
ง่ามีสองท่อนลูกใหญ่
ครับผม ลูกใหญ่
อันนี้ฮันนี่ซีดเล็ตอันนี้เพิ่งอายุสองเดือน
ครับผม
อันนี้ ออลิสอายุสามเดือนกว่า
ผมเคยเห็นแต่มะนาวไร้เมล็ดองุ่นไร้เมล็ดแล้วส้มเนี่ยมันจะไร้เมล็ดได้จริงๆเหรอครับ
มันเกิดขึ้นจริงแล้วที่สวนโกบี
อืม อืม
พี่ปามี่เก้าแปด
อืม
ใหญ่ๆเนี่ย
เขาเป็นไข่อ่ะ
ก็สวนผมนี่ไง
<laughs>
อยากพิสูจน์ไหมจะผายดูนะ เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ของจริงแน่นอน
จริง
ยังไม่พอ
ไม่พอ
ต้องไปดูที่ ต้นอีก
ต้นกันเลย
ไปเลย
ไปเล ยไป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 
นี่แหละคือเจดดากอน
อืม
เจดดากอนเนี่ยเขา two in one
ครับ
คือมีใบสีเขียวผลสีเขียวและผลด่างใบด่างอยู่บนต้นเดียวกัน
เดียวกัน อืม
นี่แหละความด่าง คุณชมว่าดีไง
ครับหนึ่งคือต้นใหญ่
ครับ
อ่า
อ่าสองการสังเคราะห์แสงของต้นเจดากอนเนี่ยจะดีกว่า
อืมครับ
เพราะว่ามีพื้นที่พื้นสีเขียวมากกว่า
ผลผลิตดีไหม
โอ้โหต้นหนึ่งเท่าไหร่
ครับสองถึงสามร้อยลูกต่อต้นนะฮะ
อย่างนี้ต้นมันไม่เป็นล้านเลยเหรอครับ
โอ้โหใกล้ๆฮะ คือประมาณหมื่นต้นล้าน
แล้วความแข็งแรงของต้นเขาล่ะครับ
โอ้แน่นอนเลย จริงๆระบบที่เราทำเนี่ยคือโคนสูง
ครับ
ปลายทรงพุ่มพื้นที่เนี่ยรับน้ำ
ครับผม
ทำให้อาหารที่ต้นไม้ได้รับ
อืม
ตลอดเวลา
แล้วส้มเนี้ยมันทานได้ไหมครับ
ยัมมี่ยัมมี่
ยัมมี่เลยเหรอครับผม
ครับอร่อยมาก
นี่มันรสชาติแห่งธรรมชาติโอชา
ครับก็หวานแล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะฮะ
มีอะไรให้ผมดู
โอ้โห เรามาดูส้มพวกกลุ่มดากอนแล้ว
ครับผม
เราต้องไปดู seedless อีก เอาไปเลย seedless
ไปเลยครับโอ้โห
ออริสออริสมีดอกเล็กน้อยนะมีผล
อืม
ดอกก็คือ มีรังไข่อยู่ข้างในดอก
ครับ
และก็แต่ละกลีบมีสี ขาว
อืม
นี่แล้วก็มีใบใบเลี้ยง
ใบเลี้ยง
สวยงาม
สวยครับดอกทานได้เหรอครับ
ได้ดิ กินใบอ่อนได้ใบอ่อนก็กินได้
อืม
ออกส้มๆหน่อย
อืม อืมทานแล้วมันสดชื่นครับ
คือส้มออริสส้มที่มีผลใหญ่
อืม
ลูกละสามร้อยกรัมถึงหกร้อยกรัม
อืมต้นเนี้ยครับมันอายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณสองปีหกเดือนมันให้ผลผลิตมาตั้งแต่อายุ สิบสองเดือน
มันเร็วเกินไปไหมครับเนี่ย
อ่ะนี่คือต้นไม้ที่
ครับ
มาจากการเสียบยอดไม่ได้เพาะเมล็ด
โอ้
ถ้าเพาะเมล็ดต้องสามปีถึงจะเริ่มให้ผล
เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าการปลูกส้มอ่ะมันปลูกยากมากเลยนะครับแต่พอมาฟังคุณเทพแล้วเนี่ยปลูกง่ายมากเลยนะครับส้มเนี่ย
นะ
อืม
โอ้โหขอคารวะคารวะที่เข้าใจโลก ครับนี่แหละฮะถ้าคนติดตามดูดีๆนะ
ครับ
ต้นไม้จากยาก ก็จะเป็นง่าย
อืม
ทุเรียนจากปลูกยากก็จะปลูกง่ายขึ้นบางสวนเนี่ยบอกว่าปลูกห้าครั้ง ตายทั้งห้าครั้งแต่ถ้ามาดูที่สวนผมแล้วนะ
ครับ
อ่าปลูกแค่ครั้งเดียวก็อยู่ได้
สุดยอดเลยนะฮะ
อ่านี่แหละครับถ้า ศึกษาต้นไม้ให้ดีๆ
ครับ
จากปลูกยากมาเป็น
ปลูกง่าย
ปลูกง่ายค่าใช้จ่ายก็
น้อย
น้อยลง
ครับผม
กำไรก็
งาม่งาม
งายขึ้น
วันนี้ผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะครับที่ได้มาดูสวนของคุณสุเทพ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมกลัวมากเลยนะครับว่าจะปลูกต้นไม้อะแล้วก็แย่แล้วก็ไม่รอด
อ่าแล้ววันนี้เป็นไง
วันนี้ดีมากเลยนะครับแล้วผมอ่ะอยากรวยเหมือนคุณสุเทพด้วย
โอ้ยไม่รวย แต่เรามีที่เยอะฮ่า